สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า นักสุขศึกษาได้รับบททำอะไรในวันนี้นะคะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ เดี๋ยวเราไปที่โรงพยาบาลก่อนนะคะทุกคน
หลังจากที่เราถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราก็ต้องมาสแกนนิ้วก่อนค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็ต้องเติมพลังนะคะ กันเช้านี้นะคะ ด้วยกาแฟนะคะมัคคิโต้หวานปกตินะคะ แก้วเล็กหนึ่งแก้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์นะคะ นักสุขศึกษาสาวอย่างเรานะคะ ก็ต้องไปที่แผนกสูตินรีเวชนะคะ เพื่อไปให้สุขศึกษากับแม่ที่มาฝากครรภ์นะคะ ใครที่มาฝากครรภ์ทุกวันศุกร์จะเจอเรานะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะก็จะมาขึ้นหน้าขึ้นผมนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะคิวก็ได้รับบทนะคะให้ไปเอ่อเป็นพิธีกรนะคะ คู่กันนะคะกับพี่ที่ทำงานนะคะเขานะคะก็มีการประกวดนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการประกวดวันสงกรานต์นะคะนางนางสงกรานต์สิของโรงพยาบาลเรานะคะ อันนี้นะคะก็พี่ๆที่ที่ทำงานนะคะ ก็มาช่วยกันขึ้นหน้าขึ้นผมนะคะเออนะคะ ใดไม่มีนะคะ ก็ใช้พัดลมไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปแต่งเนื้อแต่งตัวกันนะคะ ชุดที่จะเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ reference นะคะ เป็นแม่หญิงจันวาดนะคะอ่าบุพเพสันนิวาสของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่แต่งตัวนะคะ ขึ้นหน้าขึ้นผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าอ่าโชว์กล้องไปหนึ่งหนึ่งเพลงนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็รับบทเป็นพิธีกรนะคะ คู่กับพี่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นการประกวดนางสงกรานต์ของโรงพยาบาลเรานะคะ ปีนี้มีคนเข้าประกวดถึง สิบแปด คนเลยค่ะทุกคน ก็กินเวลายาวนานจนถึง สี่โมงเย็นเลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสภาพหลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วนะคะ เสร็จงานกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน